อุ้ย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  อุ้ย โอ้
ตอนนี้ครับก็เราก็เตรียมเดินทางออกจากหมู่บ้านพุทธกรรมนะฮะแล้วก็เตรียมจุดหมายใหม่นะครับเป็น
ไปรุ่น
น้ำตกบ่อหวีนะฮะซึ่งออกจากตัวเมืองนี้อีกประมาณสักสิบกิโลได้นะครับรอติดตามกันต่อไปนะครับ
เจออีกแล้ว อืม แตงกวานี่หว่า แนวทิวเขาสวยครับ
โดยเส้นทางใหม่นะฮะน้ำตกบ่อหวีเนี่ยเรามีข้อมูลนะจากการท่องเที่ยวของเพื่อนๆนะที่เดินทางด้วยรถวิบากนะฮะว่าเป็นน้ำตกที่ค่อนข้างจะน่าสนใจน่าเข้าไปท่องเที่ยวดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นเส้นทางบริเวณ ที่ยังอยู่ในหมู่บ้านพุทธกรรมนะฮะ เดี๋ยวด้านหน้านี่จะเป็นการข้ามห้วยนะฮะตรงข้ามหมู่บ้านนะฮะ ซึ่งผมก็หวั่นๆนะเพราะว่าเส้นทางที่เคยผ่านมานี่ บ่อน้ำตรงนี้นี่จะมีหินลอยข้างล่างเป็นก้อนใหญ่ๆนะฮะโอ้โหอันตรายมากนะเวลาไปติด
โอ้ขี่โคตรเทพอ่ะ ผมไม่ไม่ชัวร์ครับผมกลัวท้องติดมาก หินมันใหญ่ โอ้โห แล้วคุณเอาครับ ยังรู้แล้วเหรอ
มันไปทางไหนวะเนี่ย
ก็จากคลิปนะฮะคุณน็อตเป็นคนชี้ทางนะครับว่า เป็นเส้นทางเข้าสู่น้ำตกบ่อหวีนะฮะ
ไป มาแล้วจะได้ไม่ต้องมาอีก
แล้วมีทางแยกด้วย ไปตามทางเรื่อยๆแล้วมีทางแยกเขาบอกให้ไปตามทางเขียนว่าใส่ทาง
โอ้ยมีรีสอร์ทอยู่อ่ะ สบาย
เขาถามผมว่าข้างในมีน้ำตกแบบบอก
อะไรวัยรุ่น เอาพี่ลาพูดนี่ปะล่ะ
โดยเส้นทางนะครับก็ในระหว่างที่ขับนี้ก็ตลอดเส้นทางเป็นเส้นทางฝุ่นนะฮะแต่ว่ารวมๆแล้วก็ยังขับได้ง่ายนะแล้วก็ยาวๆไปเลยนะ เราก็เพิ่งมารู้ทีว่ารถผมเนี่ยฮะเป็นรถที่สร้างฝุ่นให้เยอะกว่าคันอื่นนะเพราะเนื่องจากหน้ายางมันกว้างนะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักผมมันเยอะนะครับทำให้ฝุ่นมันค่อนข้างเยอะนะคนที่ขับตามหลังค่อนข้างจะลำบากนะเส้นทางตรงนี้นะครับเป็นการอ้อมบริเวณเขาทั้งลูกเลยนะฮะโดยเป็นเส้นทางลูกรังนะครับฝุ่นเยอะมากๆนะฮะ แต่เส้นทางดีครับผมอาจจะมีหินลอยเป็นบางช่วงนะฮะดูครับธรรมชาติแล้วก็ดูจากภาพที่เห็นนะฮะ เป็นเส้นทางของชาวบ้านนะและตรงนี้เป็นเหมือน มีเจ้าที่ป่าไม้นะครับ ตอนเราขับมาตั้งไกลก็ยังไม่เห็นนะว่าตรงไหนจะเป็นวี่แววของน้ำตกนะฮะก็เลยแวะลองตัดสินใจว่าถามชาวบ้านแถวนี้เอานะฮะ
ไปทางนี้ก็ได้เนี่ยตามผมออกวัดพอหวีแล้วไป
มันจะไปโผล่วัดบ่อหวีทางโน้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเลยมาแล้ว
สรุปว่าน้ำตกอยู่ที่วัดบัวหวี
ใช่เลยเข้าไปหน่อย
เอาทางนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
มันก็วนออกไปทางโน้นเหมือนกัน
โอเค
แต่ว่ามันไม่มีน้ำนะ
เหรอ เดี๋ยวไปดูก็ได้ไปดูแบบไม่มีน้ำดู
มันก็ไปวนในตรงนั้นนั่นแหละไอ้ด่านน่ะใช่ไหมครับ
อ่าด่านทหารพรานนะนะ อ่านั่นแหละ
ถ้าไปทางนี้อีกไกลไหมครับ
นั่นแหละเข้าไปตรงนั้นแหละ เข้าไปตรงอะไรป่าหมู่บ้านเข้าไปตามหมู่บ้าน
อ่ะไป เราไปแล้วนะทางนี้แหละ ก็ขับอ้อมมาไกลพอสมควรปรากฏว่าทางที่เราขับนะมันเป็นการอ้อมเป็นวงกลมครับผมวัดนั้นอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับแหมเซ็งมากๆนะครับ เฮ้ยทางเขาสวยนะ อุ้ยวัดยังใหญ่อะ ครับ วัดใหญ่มากอยู่บนเขาอะ
โอ้เยี่ยมอ่ะ จะเชี่ยไหมครับ ถึงแล้ว จอดโอ้โหย เสียงน้ำดังมากครับผมตอนนี้นี่ แล้วก็ไม่หยุดง่ายๆอย่างเงี้ย <laughs> คือขับมาไม่รู้ก็พุ่งไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์เรื่องทางเข้าน้ำตกบะหวี่อันแรกก่อนนะ
คืออันแรกที่เราเข้าอะพี่ มันเลยจากตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้น คือเราขี่เลย
ไม่ตอนแรกที่ตอนแรกที่คุยว่าคือไม่เจอเรานึกว่าวัดเนี้ยคือเลยมาแล้วนะ
เออ
กลายเป็นว่าอ้าว
อ้อมโคตรไกลเลย
ไม่ใช่ พี่ พี่ซันผมกำลังจะบอกว่าวัดเนี้ยเราเลยไปแล้ว
เฮ้ย อะไรที่เอ็มอะไรเนี่ยมุก
วอเป็นวอกันเป็นวอกันใช่ไหม
วออะไร
เป็นวอไหม
ใช่เราอ้อมภูเขาไปเลยนะ
อ่ะ ตรงนี้เป็นวัดเป็นวัดนะเป็นวัดแล้วเราขับเลยไป
แล้วเราก็ว่าอ้อมมา
เนี่ยแล้วเราก็วนอ้อมกลับไปที่เดิม <laughs> เพื่อมาเจอวัดอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่ที่เดิมด้วย อ้อมย้อนไปไกลอะ
เออ
คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราเราเข้าไปตรงกลางคือเราจะตัดมาตรงที่เป็นค่ายตชดอะ
ประมาณนี้
แล้วทำเพื่ออะไร
ก็ไม่รู้ทางไง
เงียบสนิท ตะโกนลงไปนี่คือสะท้อนกลับออกมาเลยนะครับผม นี่คือภาพน้ำตกบ่อหวี อะไร
ทูบมีทูบ
มีทูบอีกแล้วครับผม ในตรงไหนทูบวะ นี่มีการว่าเจ้าที่เจ้าทางที่นี่ด้วย
ใครจะใครจะอะไรก็ไม่เกี่ยวไม่เอา
เดี๋ยวคุณน็อปจะเอาทูบมาอมให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม
ทำเอง
<laughs>
ทำเอง ไอ้รถโหลดเนี่ย
อ้าววันนี้ อันนี้เรามาถึงแล้วนะครับว่าน้ำตกบ่อหวีนะครับผมแหมวันนี้อากาศไม่ร้อนด้วยนะ แต่หลงแล้วหลงอีกนะ ดูสภาพแต่เส้นทางสวยนะครับเป็นป่าไผ่ นี่ดูคันนี้ครับเปลี่ยนยางมาแล้วยามาอะไรยามาฮ่าสปาร์คนะครับผมนี่ มากับน้องชื่ออะไรนะยังไม่รู้จักเลย น้องใหม่นะครับขับเทพเหลือเกินน่าสุดยอดมากเท่กว่าใครในนี้ด้วย พ่วงเราไม่ล้มด้วย ไอ้นี่มาเดียวยังล้มเลยครับผม อันนี้รอดอยู่แล้ว
นี้ <laughs> พวกเราอยู่ที่นะครับน้ำตกบ่อหวีนะครับ ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างจะดูแล้วมันจะขนลุกเล็กๆนะครับ เพราะว่า
น้ำไม่มีเลย
น้ำไม่มีแล้วก็บริเวณตรงนี้มันเงียบมาก
เออ
ดูหน้าครับคนแม่งไม่กล้าอะ
พูดใหม่ดิพูดผิดพูดใหม่
ใจตุ๊ด นุ่งกระโปรงเลยดีกว่า
พี่เดินลงไปคนเดียว
นี่ดูนี่มึงให้ผู้หญิงเดินนำไปแล้วนี่
พี่เดินลงไปคนเดียวดิ
เนี่ย
อ่ะคนเดียวสิพี่แคทขึ้นมา
ไม่ได้ก็มาด้วยกันต้องไปด้วยกัน
โธ่ผมจะมาปากดีวะ มาต้อยกันตรงนี้
ทางลงนะครับเป็นปูนดีมาก <laughs> นี่ครับมีรากไม้ <laughs> ที่ปกคลุมพื้นที่ตรงนี้
เพื่ออะไรอ่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามมาถึงตอนจบนะใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะฮะผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ติดตามในคลิปต่อไปของพวกเรานะครับขอบคุณครับ